สวัสดีครับพบกับผมเซอร์เบอร์เลยนะครับ วันนี้นะครับ ผมนะครับมีเจ้า Toyota Camry นะครับมานำเสนออีกแล้วนะฮะวันนี้นะครับเป็นตัว สองจุดศูนย์ จี เหมือนเดิมนะครับเบนซินนะน้ำมันล้วนนั่นเองนะครับ สำหรับคันนี้นะครับเป็น Toyota Camry นะครับ สองจุดศูนย์ ตัว G นะครับปี สองพันสิบแปด นะครับราคาอยู่เพียงแค่ หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเดี๋ยวพันเท่าไหร่ต่อเดือนนะครับ เดี๋ยวเราไปฟังท้ายคลิปได้เลยนะครับคันนี้นะครับได้ตัวรถเป็นสีบรอนซ์เงินแบบนี้เลยนะครับ ลูกค้านะเรียงคมสันฝากระโปรงนะครับ ลูกค้าดูได้เลยนะครับ โอ้โหแบบนี้เลยนะครับครบแบบนี้เลยนะครับกระจังหน้านะครับ ได้เป็นเส้นสีดำแบบนี้เลยนะครับนะ พร้อมกับไฟนะครับ แอล อี ดี นะครับแบบนี้เลยนะครับ ลูกค้าพร้อมไฟ daytime running มาให้พร้อมเลยนะครับที่เป็นเส้นแบบนี้เลยนะครับ มาพร้อมไฟตัดหมอกนะครับ จิ๋วนะครับแต่ประสิทธิภาพการใช้งานนี่สูงมากเลยนะครับนะคันนี้นะครับผมบอกเลยว่างามๆเลยลูกค้านะปี สิบแปด นะครับนะตัวล้อแม็กนะครับได้เป็นล้อแม็กขอบ สิบหก นะครับ แบบนี้เลยนะครับเดิมๆจากโรงงานนะมาพร้อมกับยาง Bridgestone แบบนี้เลยนะครับ ขอดูปียางให้ก่อนนะ มาพร้อมกับยางปี ยี่สิบสี่ นะครับลูกค้าแบบนี้เลยนะครับนะ ช่วงล่างนะครับคมๆแบบนี้เลยลูกค้าไม่มีคราบสนิมนะครับ ตัวโช้คนะ ให้ดูกันแบบนี้เลยนะครับ ในส่วนของนะครับเหลี่ยมคมสันด้านข้างนะครับ ลูกค้าเห็นไหมครับคมๆแบบนี้เลยนะครับนะกระจกมองข้างนะครับ ปรับพับไฟฟ้านะครับ มาพร้อมกับระบบนะครับ blind spot มาให้พร้อมๆแบบนี้เลยนะครับ เปิดประตูนะครับได้เป็นแบบโครเมียมนะครับมาเพราะว่าเป็นตัว smart keyless กุญแจมาให้แล้วเรียบร้อยนะ ตัวแก้มด้านขวานะครับ ไม่เคยแกะน็อตเลยนะครับ ตัวประตูนะครับ ฝั่งคนขับไม่เคยแกะนั่นเนาะไม่เคยแกะประตูเหมือนกันนะครับ ดูเป็นอาร์คเลยดูหัวน็อตได้เลยนะครับนะ ลูกค้านะเรียงคมสันขอบประตูอยู่แบบนี้เลยนะครับมาพร้อมกับ scuff plate นะครับ พร้อมกับปั๊มตา Camry มาให้แบบนี้เลยนะ สติกเกอร์ลมยางอยู่ครบนะลูกค้านะ ตัวน็อตนะครับ ไม่เคยแกะไม่เคยไขเลยนะน็อตประตูนะครับนะ มาในส่วนของเม็ดอาร์คกันบ้างนะครับ เม็ดอาร์คนะครับ ลึกๆคมๆแบบนี้เลยลูกค้า นะครับ เม็ดอาร์คลึกๆคมๆแบบนี้จากโรงงานเลยนะครับ ไม่มีทางทำเหมือนแน่นอนนะครับ เพราะว่าเม็ดอาร์คนะครับ จากโรงงานนะครับ จะใช้ในส่วนของหุ่นยนต์ทำนะครับทั้งคนทำไม่เหมือนแน่นอนนะครับ ความลึกของเขานะ ด้านหลังนะครับ ตัวน็อตด้านในก็ไม่เคยแกะนะครับ ดูเม็ดอาร์คได้เลยลูกค้าผมไล่มาให้ดูได้เลยนะครับ ประตูหลังฝั่งคนขับนะ ผมให้ดูแบบลึกๆเลยนะครับ ขอบประตูนะครับ แบบนี้เลย ตัวล็อกนะครับ ไม่มีรอยแกะไม่มีรอยไขในส่วนของไขควงมาให้เลยนะลูกค้านะ ในส่วนของเม็ดอาร์คนะครับ เหมือนเดิมผมบอกเลย ลึกๆคมๆนะครับ จากโรงงานแบบนี้เลยลูกค้า ใช่ไหมครับ มันจะเห็นชัดมากนะครับ มันจะลึกมากนะครับ แต่มันจะไม่เท่ากันนะลูกค้าผมบอกเลยนะครับ เพราะว่าเขาเป็นหุ่นยนต์นะครับ ดูเหลี่ยมคมสันด้านข้างนะครับไปถึงด้านหน้านะด้านหลังนะครับได้เป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะไฟถอยมาให้พร้อมเลยนะครับ มาพร้อมกับระบบเซ็นเซอร์ถอยหลัง สี่ จุดนะครับพร้อมไฟทับทิมด้านล่างให้อีก สอง จุดแบบนี้เลยนะครับ มาพร้อมกล้องถอยหลังแบบนี้เลยลูกค้านะคาดเอวหลังนะครับเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับพร้อมกับสติ๊กเกอร์ครับคำว่า Camry แบบนี้เลยนะสติ๊กเกอร์นะครับ สองจุดศูนย์ จี อยู่ครบแบบนี้เลยนะครับฝาท้ายนะครับลูกค้าไม่ต้องเอาใช้มือดันนะครับเขาเด้งขึ้นเองแบบนี้เลยนะครับห้องโดยสารด้านหลังนะครับกว้างขวางนะครับสามารถเก็บถุงก๊อฟได้สองถุงเลยนะ ผมบอกเลยนะครับจากสอบถามจากผู้ใช้จริงนะครับอันนี้ถามมาให้ขออนุญาตนะครับ ล้อยางอะไหล่นะครับได้เป็น full size แบบนี้เลยลูกค้านะ กาวซีด้านล่างนะครับเดิมๆจากโรงงานครบๆแบบนี้เลยนะครับนะ ผมบอกเลยว่างามหยดนะครับนะ ตัวฝาท้ายนะครับเหลี่ยมคมสันอยู่ครบเลยลูกค้า ไม่เคยทำสีมาแน่นอนนะครับเพราะว่าจิกลง นะครับถ้าจิกลงนี่คือไม่ทำสีมานะลูกค้านะดูง่ายๆเลยนะทิกๆเล็กๆน้อยๆนะครับที่ผมก็ศึกษามาจากคนที่เป็นผู้รู้เหมือนกันนะลูกค้านะ อ่าไฟเบรกตรงที่สามมีให้นะครับอยู่ด้านในนะครับสติกเกอร์คำเตือนยังอยู่ครบแบบนี้เลยนะครับ ดูเหลี่ยมคมสันของตัวรถได้เลยนะครับนะ ช่วงล่างด้านหลังนะครับไม่มีคราบสนิมเลยลูกค้าดูได้เลย นะครับแล้วยางปียี่สิบสี่แล้วลูกค้ามาพร้อมกับยาง Bridgestone ปียี่สิบสี่ผมบอกเลยว่าคุ้มๆนะครับใช้อีกยาวๆนะครับในส่วนของนะครับด้านหลังนะครับซ้ายนะครับ ตัวล็อกนะครับไม่มีในส่วนของรอยไขของไขควงเลยนะครับตัวเหลี่ยมคมสันตัวรถนะครับ ครบๆแบบนี้เลยนะครับ ประตูด้านซ้ายนะครับหลังไม่เคยแกะไม่เคยไขเช่นกันนะครับเม็ดอาร์คจากโรงงานเดิมๆเลยลูกค้าดูสิ เห็นไหมครับ เม็ดอาร์คเดิมๆเลยนะครับนะในส่วนของเม็ดอาร์คนะครับ ตรงประตูนะครับเดิมๆเหมือนกันลูกค้าดูสิ เห็นไหมครับความลึกความตื้นเขาจะไม่เท่ากันนะครับเพราะว่าเป็นหุ่นยนต์เป็นคนทำยังไงก็ไม่เท่ากันแน่นอนนะครับอันนี้คือการตำหนิแรกที่ดูง่ายๆเลยนะครับว่ารถมีทำตัวเป็นอาร์คมาหรือเปล่านะมอกอยู่ครบนะลูกค้านะตัวน็อตประตูนะครับไม่เคยแกะไม่เคยไขเช่นเดิมเลยนะครับนะ ตัวเพจนะครับตรงกับเล่มแน่นอนนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวล็อกด้านหน้านะครับด้านซ้ายนะครับไม่มีรอยแกะไม่มีรอยไขของไขควงเช่นกันนะครับเหลี่ยมคมสันขอบประตูนะครับคมๆแบบนี้เลยลูกค้า นะครับ แก้มซ้ายก็ไม่เคยแกะเช่นกันนะขออนุญาตพลิกกล้องให้ดูนะครับ ดูครับน็อตประตูเดิมๆเม็ดอาร์คเดิมๆลึกๆแบบนี้เลยจากโรงงานเลยนะลูกค้านะ เป็นไงครับ เม็ดอาร์คตรงขอบประตูนะครับ ลึกๆคมๆแบบนี้เลยลูกค้าดูสิ เนี่ยครับนี่คือจากโรงงานแบบนี้นะ ถ้าทำอะครับมันจะเท่ากันหมดนะมันจะเรียงกันดีมากเลยนะครับมันจะเรียงกันสวยเป็นตับเลยนะครับแต่ถ้าจากโรงงานนะครับยังไงก็ไม่สวยแน่นอนนะครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับเจ้า Toyota Camry หรือมองหาอยู่นะครับ สองจุดศูนย์ จี คันนี้นะครับปี สองพันสิบแปด นะครับราคา หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสามารถติดต่อที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม สอง สาม สอง ห้า แปด สอง ศูนย์ เซลเบิร์นะฮะเดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของด้านในกันต่อนะครับลูกค้าว่าด้านในคันนี้นะครับสภาพเป็นยังไงกันบ้างนะครับและมีระบบความปลอดภัยอะไรให้ลูกค้าบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนะครับไป มาดูในส่วนของด้านในนะครับแผงประตูได้เป็นสีดำแบบนี้เลยนะครับพร้อมไฟส่องสว่างด้านล่างมาให้นะครับตัวเม็ดอาร์คขอบประตูอยู่ครบๆแบบนี้เลยลูกค้าลึกๆแบบนี้เลยนะครับนะ ยังไงครับตัวน็อตนะครับไม่เคยแกะไม่เคยไขนะครับแบบนี้เลยนะครับ ขอบประตูนะครับได้ในส่วนของนะครับสวิตช์กระจกออโต้สี่บานนะครับปรับพับกระจกไฟฟ้านะครับพร้อม memory seat ให้อีกสองจุดเลยนะครับ ด้านข้างนะครับมีปุ่มนะครับ เปิดฝาถังน้ำมันฝาท้ายนะครับและปุ่มนะครับเปิดปิด start stop มาให้นะครับพร้อมกันลื่นมาให้แบบนี้เลยนะครับปุ่ม push start มาให้พร้อมนะครับ เบาะคู่หน้านะครับเป็นปรับไฟฟ้านะครับคนขับแปดทิศทางคนนั่งหกทิศทางนะครับคนขับนะครับมีปุ่มในของ lumbar support ในด้านหลังมาให้เพิ่มเติมนะเดี๋ยวผมพาดูด้านในกันต่อนะครับนะ ด้านในเจ้าคันนี้นะครับหน้าจอเป็นดิจิตอลแล้วเรียบร้อยนะครับ น้ำมันจะหมดด้วย <laughs> คันนี้นะครับเลขมาอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นหนึ่งพัน โลเท่านั้นเองนะครับผมว่าถือว่าไม่เยอะนะลูกค้านะ อันนี้นะครับเป็นอัตราการเฉลี่ยการใช้งานนะครับนะการเดินทางว่าขับกี่กิโลเมตรได้เฉลี่ยกี่กิโลเมตรอะไรอย่างนี้แจ้งลูกค้าหมดเลยนะครับ อันนี้คือนะครับแรงดันลมยางนะครับที่ลูกค้านะครับสามารถเช็คเองได้เลยนะครับถ้าไม่เท่ากันนะครับก็จะมีสัญลักษณ์สีส้มขึ้นด้านขวาตรงนี้นะครับ นะมาให้พร้อมๆแบบนี้เลยนะครับนะ อันนี้วิทยุนะครับคนขับนะสามารถปรับเองได้นะครับอันนี้เป็นในส่วนของเอ่อ cruise control นะครับอันนี้นะครับเป็น start stop นะแล้วก็อันนี้นะครับเป็นในส่วนของเอ่อข้อความที่เขาแจ้งเตือนเราต่างๆนะครับอันนี้คือตั้งค่านะครับมาหลังตรงนี้ครับเปิดปิดไฟฟ้านะครับสามารถเปิดตรงนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมให้ดูผ่านกล้อง เป็นไงครับอ่าเปิดเองได้เลยนะครับอันนี้นะครับในส่วนของระบบช่วยจอดนะครับลูกค้านะแล้วก็เอ่อ blind spot ด้านข้างนะครับที่ผมให้ดูตอนแรกนะมันจะแจ้งเตือนตอนที่ เอ่อ มีรถเข้ามาใกล้เรานะครับที่กระจกมองข้างนะครับระบบ อาร์ ซี ที เอ ระบบช่วยจอดนะครับคือเซนเซอร์เซนเซอร์ถอยหลังนั่นเองนะครับนะ ระบบต่างๆคร่าวๆแบบนี้เลยนะครับพวงมาลัยนะครับแบบสามก้านนะครับ มาพร้อมกับนะครับ multifunction นะครับด้านซ้ายนะครับสามารถรองรับคำเสียงคำสั่งเสียงได้นะด้านขวานะครับมาในส่วนของ Cruise Control นะครับมาให้พร้อมๆแบบนี้เลยนะครับนะ คอนโซลด้านหน้านะครับได้เป็นสีดำนะลูกค้านะมาพร้อมกับลายไม้ออกสีน้ำตาลแบบนี้เลยนะครับพร้อมซ่อนไฟ daylight ด้านล่างนะเพิ่มความหรูหรามาให้พร้อมแบบนี้เลยนะครับ คอนโซลกลางนะครับตกแต่งด้วย piano black นะครับมาพร้อมกับหน้าจอ touch screen ขนาดแปดนิ้วนะ และมาพร้อมกับระบบ Air Auto แยกซ้ายขวาแบบนี้เลยนะครับลูกค้า ในส่วนของด้านล่างนะครับมีในส่วนของ Wireless Charger มาให้พร้อมแบบนี้เลยนะครับลูกค้าสามารถเก็บของด้านล่างได้นะครับดันขึ้นไปเลยนะครับแต่ถ้าลูกค้าจะปิดนะครับลูกค้าต้องดันตัวนี้เข้าไปข้างใน จะเด้งออกมานะครับห้ามดึงนะครับไม่งั้นเด็กเกียวจะหักนะมาพร้อมกับช่องชาร์จไฟนะครับสิบสองวัตต์นะครับแล้วก็ช่อง เอ ยู เอ็กซ์ และ ยู เอส บี มาให้พร้อมเลยนะครับตรงคอนโซลกลางนะครับได้เป็นตกแต่งแบบ piano black นะครับมาพร้อมเบรกมือไฟฟ้าและ auto brake hold นะครับ มาพร้อมกับเกียร์ออโต้เจ็ด speed นะครับตรงนี้ ลองตามการใช้งานนะครับเดี๋ยวเราทำการแก้ไขให้นะตรงกลางนะครับมีที่เก็บของขนาดใหญ่มาให้พร้อมๆแบบนี้เลยนะครับลูกค้านะ กระจกมองหลังนะครับตัดแสงอัตโนมัติมาให้พร้อมนะครับด้านบนนะครับเป็นผ้าหลังคาสีเทานะครับมีไฟส่องสว่างด้านหน้าด้านหน้ามาให้นะครับลูกค้าสองดวงแบบนี้เลยนะครับจิ๋วนะครับแต่ประสิทธิภาพการใช้งานนี่ผมบอกเลยสว่างมากนะครับตรงนี้นะครับมีในส่วนของช่องเก็บแว่นมาให้พร้อมๆแบบนี้เลยลูกค้านะแล้วก็นะครับในส่วนของ ม่านบังแดดนะครับฝั่งคนข้างคนขับนะครับมีกระจกพร้อมไฟส่องสว่างมาให้นะสำหรับใครที่มีภรรยาแต่งหน้านะครับนะก็ด้านคนขับก็มีเช่นกันนะลูกค้าพร้อมไฟส่องสว่างเลยนะครับนะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนของด้านหลังกันต่อนะครับว่าด้านหลังนะครับเป็นยังไงกันบ้างและจะไปดูน้องเครื่องกันต่อว่าสภาพห้องเครื่องเป็นยังไงกันบ้างนะครับกับเลขไมล์ หนึ่งแสนหกหมื่น โลนะครับกับรถปี สองพันสิบแปด นะเพิ่งเป็นเจนแรกที่เปลี่ยนมาเป็นหน้า All New ตัวนี้เลยนะครับนะ จะไปดูด้านหลังกันนะครับนะ ด้านหลังนะครับได้เป็นแผงประตูสีดำเช่นกันลูกค้าครับพร้อมไฟส่องสว่างด้านล่างแบบนี้มาให้เลยนะครับพร้อมร่องรอยเม็ดอาร์คนะครับคมๆแบบนี้เลยลูกค้านะล็อกเด็กมีให้สองฝั่งนะครับตัวน็อตไม่เคยแกะไม่เคยไขนะลูกค้านะ พร้อมกับม่านบังแดดด้านหลังให้ครับแบบแมนนวลสองฝั่งแบบนี้เลยลูกค้านะรถผู้บริหารของแท้นะครับ ด้านในนะครับได้เป็นเบาะหนังสีดำเช่นกันนะลูกค้านะ มาพร้อมกับแอร์ด้านหลังนะครับ สองช่องแบบนี้เลยนะครับพร้อมช่องชาร์จไฟด้านหลังให้อีกสองช่องแบบนี้เลยนะครับ ในส่วนของตรงกลางนะครับสามารถดึงเบาะลงมาได้นะครับมีในส่วนของที่วางแก้วให้สองช่องแบบนี้เลยนะครับ ด้านหลังสามารถเปิดหยิบของได้นะลูกค้าแบบนี้เลยนะครับนะ ด้านบนนะครับมีไฟส่องสว่างมาให้สองดวงเหมือนกันนะจิ๋วแต่ประสิทธิภาพการใช้งานนี่สูงมากผมบอกให้เลยนะ คาร์ซีทนะครับสามารถได้สองฝั่งเลยนะครับนะ อ่านะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องเจ้าคันนี้กันนะครับ ว่าห้องเครื่องคันนี้นะครับสภาพเป็นยังไงกันบ้างนะครับกับเลขไมล์หนึ่งแสน หกหมื่นหนึ่งพันโลนะครับเดี๋ยวเราไปดูสภาพห้องเครื่องกันนะครับไป ครับมาดูในส่วนของห้องเครื่องกันนะครับคันนี้นะครับได้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะครับหรือ สองพัน ซีซี นะครับ วี วี ที ไอ ของ Toyota Camry ที่เป็นหน้า All New ตัวโฉมแรกเลยนะครับที่เปลี่ยนโฉมมาจากตัวหน้าเก่านั่นเองนะครับนะผมพาดูนะครับ ประกบด้านหน้าคานหน้านะครับไม่มีรอยแตกไม่มีรอยหักไม่มีรอยร้าวไม่มีรอยงอแบบนี้เลยนะครับนะไฟหน้านะครับไม่มีรอยแกะไม่มีรอยแงะเลยนะครับแต่ผมบอกเลยว่าหลอดไฟมีการเปลี่ยนนานแน่นอนนะครับเพราะว่า หลอดไฟนะครับมีอายุการใช้งานของเขานะแต่ว่า ทำการเปลี่ยนมาอย่างดีลูกค้าเพราะว่าลูกค้าดูเลยนะครับไม่มีรอยแงะไม่มีรอยแกะของไขควงเลยนะครับแสดงว่ารถคันนี้นะครับดูแลมาอย่างดีนะครับและผมบอกเลยว่ารถที่เป็นรถผู้บริหารนี่ดูแลดีแน่นอนนะครับ ประกบข้างนะครับคานด้านข้างอยู่ครบทั้งสองฝั่งนะครับไม่มีรอยแตกไม่มีรอยหักไม่มีรอยร้าวไม่มีรอยงอ นะครับ กล่องฟิวส์นะครับไม่มีแตกหักไม่มีร้าวไม่มีรอยงอเลยนะครับไม่มีรอยขีดข่วน กรองอากาศก็เช่นกันนะลูกค้านะเบ้าโช้คนะครับเม็ดอาร์คคมๆจากโรงงานแบบนี้เลยลูกค้า คมๆเลยนะครับนะ เอ บี เอส นะครับไม่มีการฉีกขาดของสายไฟใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ ใช้งานได้ปกติแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแบตเตอรี่ลูกใหญ่มาให้พร้อมๆแบบนี้เลยนะครับนะห้องเครื่องนะครับไม่มีคราบเยิ้มน้ำมันใดๆทั้งสิ้นเลยลูกค้าดูได้เลยนะครับนะ ไม่มีคราบเยิ้มเลยนะครับ สายพานใช้ได้ปกตินะลูกค้านะแท่นเครื่องนะครับ ไม่มีคราบเยิ้มน้ำมันใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับนะเบ้าโช้คฝั่งคนขับนะครับ ดูเป็นอาร์คลึกๆคมๆแบบนี้เลยลูกค้าดูสิ เห็นไหมครับผมบอกแล้วว่ารถของเราเกรด A แน่นอนนะครับ ถ้าไม่เชื่อนะครับ เราสามารถให้ตรวจผ่านบริษัทกู Inspection ได้นะครับ ที่เป็นบริษัทตรวจรถนะครับ ที่ได้รับความไว้วางใจนะครับ จากไฟแนนซ์ทั่วประเทศเลยนะครับนะ เม็ดอาร์คเดิมๆจากโรงงานนะครับ สภาพห้องเครื่องแห้งๆนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นท่อแอร์นะลูกค้านะมีไอน้ำนะเมื่อกี้เราสตาร์ทรถด้านในเนาะ ท่อยางสายไฟไม่มีขาดทำชำรุดอะไรทั้งสิ้นนะครับ มีการห่ออย่างดีนะครับนะ ตัวห้องเครื่องสภาพดี clean แบบนี้เลยลูกค้าไม่มีคราบเยิ้มน้ำมันเลย ให้ดูกันกระชัดเลยนะครับนะ ผมบอกเลยนะครับพัดลมด้านหน้านะครับสติ๊กเกอร์อยู่ครบนะครับ ฝาหม้อน้ำสติ๊กเกอร์อยู่ครบเลยนะ ในส่วนของฝากระโปรงนะครับ ด้านในนะครับ ไม่เคยแกะไม่เคยไขนะครับ ปั๊มตัว R นะครับ ลึกๆแบบนี้เลยลูกค้า ฝากระโปรงด้านบนก็ไม่เคยแกะไม่เคยไขแล้วดูเม็ดอาร์คคมๆลึกๆแบบนี้เลยนะครับ เม็ดอาร์คนะครับคมๆลึกๆแบบนี้เลย ขอให้ดูกันชัดๆสติ๊กเกอร์ด้านบนอยู่ครบนะครับสามตัวนะครับ นะครับ ให้อยู่ครบเลยนะครับ ว่าในส่วนของฝากระโปรงไม่เคยแกะทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ดูตัว L นะครับ ไม่เคยแกะไม่เคยไขเลยนะแผงจิ้งหรีดด้านบนนะครับ ไม่แตกไม่หักไม่ร้าวไม่งอนะครับ สภาพใช้งานนะครับแผ่นกันความร้อนนะครับ อยู่ครบเลยนะครับ ไม่มีคราบเลอะอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับนะ อ่าเป็นไงครับ ตัวเบ้าโช้คนะครับ ฝาค้ำโช้คนะครับ ตัวโช้คที่ค้ำฝากระโปรงนะครับ ไม่มีเสียงนะใช้งานได้ปกติ ไม่มีอ่อนแรงหรือใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับนะ ให้ดูกันคลีนๆแบบนี้เลยนะครับนะ ตัวคันหน้าเดิมๆจากโรงงานนะครับ ดูรูนะครับ ความคมของรูอะครับ เพราะว่าเขาจะมีในส่วนของตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ป้องกันนะครับ แต่ดูความลึกเลยครับลูกค้าดูได้เลยถ้ารถโดนมามันจะไม่คมแบบนี้นะ ผมบอกตรงๆเลยนะครับนะ มานะครับ อ่านะครับสำหรับนะครับใครที่สนใจนะครับ และมองหารถใช้งานนะครับรถผู้บริหารปลดระวางนะครับ Toyota Camry สองจุด ศูนย์ จี นะครับ ปี สองพันสิบแปด นะครับ ราคาอยู่แค่ หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองครับ เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน ขึ้นอยู่กับเครดิตของลูกค้าเลยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อผมเซลเบิร์ที่ช่องทางด้านล่างได้เลยนะครับ หรือโทร ศูนย์ แปด สาม สอง สาม สอง ห้า แปด สอง ศูนย์ เซลเบิร์นะครับ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สามารถ add ไลน์ได้ด้วยนะครับ สามารถทักเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ หรือเงื่อนไขในการออกรถเอกสารต่างๆได้นะครับ พร้อมให้คำปรึกษานะครับ แนะนำที่ดีแน่นอนนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่ดูคลิปนี้แล้วนะครับ และชื่นชอบผมนะครับ ผมนะเซลเบิร์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆนะครับ และนำรถดีๆมานำเสนอให้กับลูกค้าด้วยนะครับกดกระดิ่งไว้ได้เลยนะครับ ผมจะมีคลิปให้ดูทุกวันนะครับ เวลาเที่ยงตรงนะครับ ถ้าไม่ติดงานด่วนนะครับ จะมีให้ดูทุกวันแน่นอนนะ สามารถกดกระดิ่งไว้ได้เลยนะครับ เพื่อแจ้งเตือนเพื่อถึงเวลาคลิปลงแล้วนะฮะ สำหรับวันนี้นะครับผมเซลเบิร์ต้องลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ รอชมได้เลยว่าผมจะเอาคันไหนมานำเสนอนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ